ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายโครงสร้างรูปแบบข้อมูลรูปแบบหนึ่งหน่อยละกันที่เราเรียกว่า tree เนาะก็คือเป็นแบบต้นไม้เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นกราฟอะไรก็แล้วแต่ <coughs> เพราะว่าโครงสร้างข้อมูลแบบนี้มันมันมักจะเอาไปใช้ในในการ optimize อะไรที่เป็นแบบ heuristic อะไรแบบนี้ก็มีเนาะคำว่าโครงสร้างข้อมูลเนี่ยคืออะไร ที่โครงสร้างข้อมูลมันก็เหมือนกับ ตัวแปรตัวแปรหนึ่งเนาะเหมือนในทางคณิตศาสตร์ที่เป็นจำนวนจริงทศนิยม หรือเซตของฟังก์ชัน นั้นก็เป็นรูปแบบโครงสร้างข้อมูลรูปแบบหนึ่ง ทีนี้ในทางคอมพิวเตอร์เขาก็จะมี มันก็ไม่ได้หนีคณิตศาสตร์ไปหรอกเนาะแต่ในฝั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าโครงสร้างข้อมูลแบบ tree เนาะที่ผมจะเอามายกตัวอย่างในวันนี้เนี่ยทีนี้คำว่า tree เนี่ยคืออะไรนะ เออแต่ผมจะวาด tree ให้ดู เช่น อันนี้เป็นหนึ่ง tree ตัวเนี้ยมีลูกของมันลงมาเนาะเป็นแบบนี้ตึ๊ดตึ๊ดสองสามนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มีมีมีลงมาอีกนะลงมาอีก แล้วก็เป็นสี่ห้าก็แล้วแต่ เนี่ยโครงสร้างข้อมูลแบบมี node อันที่หนึ่งแล้วก็ node ที่หนึ่งเนี่ยมีมีมีลูกๆที่อยู่ภายใต้ของมันก็คือชายอ่ะก็มีสองสามแล้วก็สองเนี่ยมีสี่กับห้าเนาะอันเนี้ยคือคือคือรูปแบบโครงสร้างข้อมูลแบบ tree เนาะมันก็เหมือนกับแผนภาพอะไรอะแผนภาพตระกูลอะไรแบบนี้ครับโอเค ทีนี้เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า node นะ ซึ่ง node อ่ะมันต้องเก็บข้อมูลอะไรไว้บ้างนะ node เนี่ยก็ต้องเก็บข้อมูลลูกๆเนาะก็คือสองกับสามไว้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสร้างโครงสร้างข้อมูลตัวนี้มา ที่ผมจะเรียกว่า node นะครับ node ขึ้นมาก่อน โดยที่ node เนี่ยโอเค Copilot มาช่วยเขียนให้เนาะก็คือ node เนี่ยจะประกอบด้วย value ของมัน ในเนี้ย value เป็นหนึ่งเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย value value ข้างในอ่ะมันสามารถเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้นได้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขแบบ integer อย่างเดียวเนาะทีนี้ก็ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างเอ่อ tree ที่เป็นแบบ binary tree เนาะเพราะว่ามันมันง่ายในการ implement อืมแล้วก็เอ่อผมจะให้สิ่งที่มันเป็น left เนี่ย ก็คือจะต้องไปต่อกับ node อันต่อไปนี่แหละ คือจะมองว่าอันเนี้ยประกอบด้วยนี้ ในขณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีก node หนึ่งที่ประกอบด้วยสี่และห้าเนาะแต่ตอนเนี้ยเราประกาศโครงสร้างข้อมูลมาก่อนที่ที่ยังไม่ได้แบบ define อะไรขึ้นมานะครับโอเคก็นี่ตอนนี้เราสร้าง node มาเสร็จแล้วโอเค สร้าง node เสร็จเนี่ย เดี๋ยวมาสร้างอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อโครงตัวตัวที่จะทำให้เป็นการ mix node เอามารวมกันเนี่ย เพื่อจะได้เป็นเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบ tree นะครับ คือจะตั้งชื่อคลาสว่าอ่า binary tree แล้วกัน Binary tree นะครับ โดย โดยที่ def ขีดขีด init ขีดขีด อันเนี้ยก็ใส่ตัวมันเองกับกับ root เนาะ บางคนก็เรียกว่า root บางคนก็เรียกว่า child ก็คือลูกๆของมันเนาะ โดยที่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น parent เนาะ ก็แล้วแต่ ก็ Copilot มาให้นี้มาผมก็ใช้อันนี้ครับ ก็อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ โอเค ก็ได้แล้วครับ แล้วถ้าผมอยากสร้างกราฟแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ด้วยด้วยโครงสร้างข้อมูลแบบ tree เนาะ ก็หลักการก็คือเราสร้างมาเลย object ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า tree แล้วกันนะ โดยที่ tree อันเนี้ยเป็น binary tree ซึ่ง binary tree ตัวนี้เนี่ย จะเก็บสิ่งแรกไว้เลย คือ node ตอนนี้ที่ใส่ root ผมอาจจะใส่ค่าถ้าตามแผนภาพนี้ก็เป็นหนึ่งนะฮะหนึ่งโอเค ทีนี้ tree ตัวเนี้ยมันก็จะมี root ของมันใช่ไหมครับ tree dot root root ตัวแรกเนี่ยก็ต้องประกอบด้วย left และ right เนาะ left ของผมเป็นสองกับสามก็ใส่ไปเลย root dot left Copilot ก็เก่งเกินไป node สอง แล้วก็ right เนี่ยก็ node สามมา node สาม ตอนนี้ผมก็ได้โครงสร้างข้อมูลมาแล้วอ่า binary tree ตัวนี้ left right เนาะ แล้วก็เอ่อไอ้สองเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีลูกมาตรงนี้อีกเนาะ ดังนั้นเนี่ย ก็ซึ่งสองเนี่ยมาอยู่ใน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  left เนาะ ก็จะมาทำการสร้างต่อ tree tree dot root dot left dot left เนี่ยเป็นเป็น node สี่เนาะ แล้วก็เอ่อ dot right เนี่ยเป็น node ห้าเนาะโอเค ก็จะได้เอ่อฟังก์ชันตามตามนี้มาแหละ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากโชว์ให้มันเห็นชัดๆหน่อยเนาะ ผมอาจจะสร้าง def อ่า dot อ่าอะไรเดียเออ string ตัวนี้แหละ เพื่อเพื่อเดี๋ยวจะจะปริ้นมาให้ดู แล้วก็เออผมจะ return return อ่า return อันนี้แล้วกัน ผมจะบอกว่า อันนี้เนี่ยไอ node ไอ node self value เนี่ยมันมันมันลิงก์ไปไหนบ้าง แบบนี้ แล้วก็ self right เนาะเอ้ยแต่ทำแบบนี้มันก็มันก็ไม่ได้นะ เออเพราะว่ามันไม่ได้โชว์ค่ามางั้นก็โชว์ได้แค่ value ครับ ก็จะให้ดูว่ามันมี value เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วกัน ลองดูนะครับ ถ้าผมเอา tree ตัวนี้มา แล้วก็มาสั่ง print เนี่ย value มันต้องเท่ากับหนึ่งนะ tree ตัวนี้มา พูดผิดครับ เออถูกแล้ว tree ตัวนั้นมา แล้วก็เอา เอา node เอา node เอ่อ root แล้วก็ใช้คำสั่ง left เนี่ย มันก็ต้องได้สองโอเคเนาะ แล้วก็ถ้าผมใช้คำสั่ง right เนี่ย มันก็ต้องได้สามขณะเดียวกันถ้าผมเอาอ่าเดี๋ยวผมโชว์โชว์ root ตัวแรกของมันมาก่อน โชว์ root ตัวแรกมา อืม เป็นหนึ่งเนาะ ก็มันก็จะไล่ไปแบบนี้แหละ ก็จะได้เห็นว่า เออ left right เนี่ยมันคือ node อะไรเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ